สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ สิบ กันยายน หกห้า นะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง นะคะ ตัวรองก็คือ สี่ กับ เจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เด้อ อย่าลืม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสี่สี่แปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สามตัวจะจับหันหน้าใหม่ก็ได้เด้อ เราเขียนให้เป็นแนวทางไว้เฉยๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคน ที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ